นิสัยเป็นสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ รู้ดวงรายวันกับครูดาวมาแล้วนะคะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันศุกร์ทุกท่าน คลิปพยากรณ์ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแล้วนะคะ ครูจะใช้วิชาเลขเจ็ดตัวสี่ฐานเช่นเดิมเหมือนทุกวันนะคะ ในการเปิดดวงชะตาของคุณ ผ่านการจับรหัสดวงชะตาการเจรจานะคะ ดูเป็นสามนะคะ ห้า เอ้า สามห้าห้า ครูอุตส่าห์เคลียร์ เคลียร์ไปแล้วนะที่รักของครู <laughs> ยังจับได้มาอีกนะคะ เลขเด่นของคุณก็คือ สาม ห้า ห้า นะคะ สามห้าห้า สี่หกหก ห้าเจ็ดเจ็ด หกหนึ่งหนึ่ง เจ็ดสองสอง หนึ่งสามสาม สองสี่สี่ ค่ะ มาดูในเรื่องของทางด้านการงานของคุณกันก่อน การงานเป็นดาวพระเสาร์นะคะ กัมมะสัจชะมาตาฐานเป็นกำลังของพระพระฤหัสไปที่มรณะตนุแล้วก็ทนังนะคะ วันนี้ในเรื่องของทางด้านการงานของคุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเสียหายนะคะ เสียหายในเรื่องของ การทำงานร่วมกันกับทีมก็ได้ สาชะหมายถึงญาติพี่น้องหรือว่าเป็นทีมของคุณในสถานที่อันใกล้เคียงของคุณ สิ่งแวดล้อมอันใกล้เคียงของคุณอาจจะมีประเด็นปัญหา เรื่องเก่านะคะทำให้คุณจะต้องได้มาแก้ไขปัญหา แต่ว่าคุณจะแก้ปัญหาไปได้ด้วยดีนะจากการช่วยเหลือทางด้าน เดี๋ยวนะดาวพระเสาร์ชิ่งมาที่ ทาสา แล้วก็ชิ่งมาที่ทาสีด้วยนะคะอรินะคะ ทาสาอริ แล้วก็ อัตตะ แล้วก็ชิ่งไปที่ทาสีที่เป็นสายเชื่อมถึง ปัตตนิแล้วก็หินะนะคะ ดาวพระพุธวันนี้เสียดาวพฤหัสเสียแสดงว่าวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการผิดพลาดในเรื่องของงานเก่าๆที่ค้างค้างอยู่ที่ต้องมานะคะระดมการทำงานร่วมกันกันกับทีมของคุณนะคะร่วมกับลูกน้องบริวารของคุณในการแก้ไขปัญหาปัญหาในงานนี้ เพราะว่าสัมพันธ์ถึงอริอริหมายถึงหนี้สินคดีความนะคะหมายถึงอุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากศัตรูที่ไม่เปิดเผยนะคะ ซึ่งดาวพระพุธวันเสียวันนี้จะต้องใช้ในเรื่องของเขาเรียกว่า คือความรอบคอบแล้ววันนี้อาจจะมีในเรื่องของสมองมันไม่ค่อยแล่นแล่นสักเท่าไหร่ดาวพฤหัสก็เสียหลงหลงลืมลืมดาวพุธก็คือเป็นในเรื่องของความเฉลียวฉลาดวันนี้มันไม่ได้ประกอบกันวันนี้ฉะนั้นแต่ต้องระดมทุนในระดมไม่ใช่ระดมทุนระดมในเรื่องของความคิดความอ่านจากความช่วยเหลือจากผู้อื่นไอเดียจากลูกน้องหรือว่าจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือก็ได้เพราะว่าสัมพันธ์ถึง ดาวพฤหัสพฤหัสหมายถึง ผู้ที่ทรงความรู้ทำสัมพันธ์ถึงมาตาอาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณนะคะให้มาช่วยในเรื่องงานของคุณให้ผ่านไปได้รู้ล่วงไปได้ดีแล้วครูคิดว่าผ่านไปได้ผ่านไปได้แต่ว่ามันอาจจะยาวนานอาจจะยืดเยื้ออาจจะเป็นประเด็น ถกเถียงกันนู่นนี่นั่นนิดนึงนะคะกว่าที่จะทำงานให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีในวันนี้นะ มาดูในส่วนของทางด้านการเงินนะคะการเงินสัมพันธ์ถึง สุภะนะคะการเงินเป็นดาวพระศุกร์นะคะ ปิตา กระดุมพระสุภะฐานสิบหกโสรสโอ้โห ดีงามบรรล้ำบรรเหลือเจ้าดีแต่ดีว่านะคะคือดาวนะคะพระศุกร์คือดาวเกี่ยวข้องในเรื่องของทางด้านการเงิน เฉพาะเลยและสัมพันธ์ถึงภพกดุพะ ฐานเป็นสิบหกโสรสสัมพันธ์ถึงสุภะวันนี้ในเรื่องของทางด้านการเงินของใครบางคนก็เรียกว่า อูฟูฟูฟ้ากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่แบบน่าจะเป็นวันที่เงินเดือนออกของใครบางคนเนอะ <laughs> นะคะสุภาพคือการกินการเที่ยวนะคะต้องแบบไม่ได้มาไม่ใช่เอาไปกินเอาไปเที่ยวเลยนะนะคะการเงินนะคะ คือการเงินดีมากๆวันนี้นะคะการเงินดีสุดๆนะคะเออครูมองดูว่าอาจจะเป็นในเรื่องของเงินเดือนออกด้วยแหละนะคะแต่ถ้าคนที่แบบ เอ่อเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองก็การเงินวันนี้ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องขายของนะคะประเภทแบบ สินค้าใช้ฟุ่มเฟือยนะคะอาหารการกินความสวยสิ่งสวยงามอะไรทั้งหลายแหละนะคะความสวยงามนะคะ ก็อาจจะ เขาเรียกว่าไงเป็นช่วงวันที่เงินเดือนออกคนก็อาจจะขนเอาเงินมาซื้อผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของคุณก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของการใช้เงินไปจากไปกับการปรับปรุงนะนะคะใบหน้าหรือว่าปรับปรุงเขาเรียกรูปร่างของตัวเองหรือปรับปรุงบุคลิกภาพของตัวเองให้มันสวยให้มันหล่อให้มันดีดีขึ้นก็ได้เพราะว่ากระดุมพระสุภะนะสัมพันธ์ถึงปิตาด้วยนะคะอืม ก็เกี่ยวกับปิตามันก็อยู่แถวบริเวณปากหรือใบหน้าของเรานั่นเองนะคะบางคนก็อาจจะใช้เงินไปกับ สิ่งเหล่านั้นเนาะนะคะ เอาล่ะ มาดูในส่วนของสุขภาพร่างกายกันบ้างสุขภาพร่างกายดาวพุธเสียพฤหัสเสียนะคะพุธหมายถึงอาหารการกินลำไส้กระเพาะอาหารเกี่ยวข้องในเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับปากคออะไรอย่างเงี้ยเป็นเริมเป็นเอ่อเกี่ยวกับปากเขาเรียกว่าร้อนในเออร้อนในก็ได้นะคะ เกี่ยวกับลำไส้อาหารนะ ดาวพฤหัสอยู่ในภพมรณะวันนี้อาจจะหลงหลงลืมลืมนะคะเบลอเบลอสติสตังไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วก็เกี่ยวข้องในเรื่องของเบาหวานแล้วก็เกี่ยวกับปอดด้วยนะกระเพาะอาหารก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ดาวพระอังคารเสียอยู่ในภพอริอริหมายถึง คู่คดีความฉะนั้นขับรถขับลาอะไรวันนี้อังคารหมายถึงรถหรือราได้ด้วยก็ต้องระมัดระวังรถเฉี่ยวรถชนอะไรอย่างนี้นะหรืออุบัติเหตุผ่าตัดเกี่ยวกับของมีคมทั้งหลายแหล่นะคะเกี่ยวกับในเรื่องของนิ้ว อุบัติเหตุนิ้วมือนิ้วเท้าจมูกหน้าผากอะไรประมาณนี้นะ และดาวจันทร์นะคะมาถึงดาวจันทร์อยู่ในภพพยายะภพแห่งการเจ็บป่วยเลยก็คือเกี่ยวข้องในเรื่องของฮอร์โมนซิสนะคะต่อมไทรอยด์ต่อมไร้ท่อทั้งหลายแหล่น้ำเหลืองอะไรอย่างนี้นะคะก็ ดูแลกันดีๆอาจจะด้วยแบบที่ครูบอกว่าอาจจะเพราะพักผ่อนน้อยสมองอาจจะเบลอๆอะไรอย่างนี้นะคะก็ เอาเป็นว่า ภาพรวมแล้วภาพรวมแล้ว ในเรื่องการเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นรหัสของคุณก็คือสามห้าห้านะคะสามห้าห้าก็ ดูไว้เป็นไกด์ไลน์ดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะที่รักของครูดวงมันแค่แบบ นิดๆหน่อยๆอันนี้คือดวงอ่านโดยทั่วไปอ่ะมันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่รักของครูดวงส่วนตัวยังแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะ ฝากติดตามช่องครูดาว All Around You อีกช่องหนึ่งของครูเป็นช่องเกี่ยวกับคลิปความรักนะคะ ของแต่ละราศีรายเดือนผ่านการพยากรณ์ไพ่ทาโร่แล้วก็ฝากเพจครูดาว All Around You เพจรู้ดวงรายวันของครูด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเผื่อมีคลิปอะไรอัปเดตใหม่ๆจะได้ตามกันทันแล้วก็ฝากคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์น่ารักน่ารักอะไรมาก็ได้นะคะ เพราะคลิปรายวันไม่ค่อยมีคอมเมนต์อะไรเลยสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ ขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวังในความรักขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงการงานรุ่งเรืองการเงินไหลมาเทมานะคะ ขอให้โชคดีนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย